พูดคุยกันกับท่านถัดไปนะครับกับคณะของเรานั่นเองครับพี่จุ้ยส์ครับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิวิสจำกัดครับสวัสดีครับพี่จุ้ยส์ครับ
สวัสดีครับเอสครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับช่วงเย็น
โอ้ก็ตลาดบวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะฮะ S0U24 ล่าสุด 813 814 จุดแล้วนะครับ ก็ได้อานิสงส์จากหุ้นกลุ่ม ICT นะ InTouch Advance นะพลังงานก็จะเป็น GULF นะแล้วก็แบงก์3ตัวนะฮะ SCB BBL KBank นะครับ ที่ผลักดันทำให้ตลาดวันนี้บ้านเราอยู่ในแดนบวกนะฮะแล้วก็
ๆอ๋อ กลุ่มเลยนะ
ใช่แล้วก็ S0U24 ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่ะดีนะเราออกไวออกไวปรับตัวไวนะครับ
ครับ
เพราะณตอนนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงของเราเนี่ยนะฮะเรากลับไปอยู่ฝั่ง long แล้วนะฮะหลังจากที่เบรกเหนือ 807 จุดนะครับ stop loss ยังให้ไว้ที่เดิมนะคือ 804 ครับผม
804นะเป็นจุด stop loss จุดเดิมนะครับ
ครับก็ถือต่อไปเรื่อยๆนะโฮข้ามสัปดาห์ไปเลย
ครับผม
ถัดไปไปดูทองคำกันสำหรับทองคำช่วงบ่ายนะฮะก็ทรงๆนะฮะดีดขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับล่าสุด 2,374 เหรียญ
ครับ
Time Frame Daily เราก็ยังอยู่ short stop 2409 ส่วนเทรดเล่นสั้นใน Time Frame 4 ชั่วโมงโซนแนวต้านครับ 2377 2391 เป้าหมายทางด้านล่าง 2350 ไปจนถึง 2364 ไฮไลท์สำคัญค่ำคืนนี้นะครับก็คือตัวเลข Core PCE Price Index ทุ่มครึ่งนะครับ ก็น่าจะส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำถัดไปไปดู silver กันบ้างสำหรับคนที่เทรด silver โอ้โหต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวสำหรับขา short stop loss silver นะครับก็จะอยู่ที่ 29 เหรียญ 22 เซนต์
ครับ
ไปต่อกันที่ FX Future ดอลลาร์บาทถอยๆลงมานะครับในช่วงบ่ายล่าสุด 36 บาท 5 สตางค์นะครับ รอบนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ขา long รอบนี้อาจจะไม่ได้ตังค์ stop เนี่ยอยู่ที่ 36 บาท 5 สตางค์
ครับ
ถัดไปดอลลาร์เยนนะดอลลาร์เยนวันนี้ rebound ขึ้นมาเล็กๆนะฮะล่าสุด 154.2 ขา short stop อยู่ที่ 157.49 และมี trailing stop ที่ 155.25 ในขณะที่ ยูโรดอลลาร์ช่วงบ่ายๆก็ rebound เล็กๆนะครับ ขา short ของเรายังอยู่
ว้าว ครับ
stop loss 1.0938 BTC Bitcoin นะครับ วันนี้ทั้งวันนะฮะดีดกลับขึ้นมาอยู่ที่ 67,955 เหรียญนะครับ ขา long ยังอยู่ และมี stop loss ที่ 63,650 เหรียญ ถัดไปไปดู Single Stock กัน สำหรับ Single Stock นะครับ Advance ล่าสุดอยู่ที่ 226 บาท Stop Loss 220 OSP วันนี้ดีดกลับนะฮะ Stop 23 ถ้วน CPF นะครับ วันนี้ก็ดีดกลับเช่นเดียวกัน Stop 22.50 HANA Stop 44 บาท 75 K-Bank Stop 124 บาท 50 ถัดมานะครับ CPO CPO ล่าสุดอยู่ที่ 56 บาท 50 สตางค์ Stop 55 บาท 25 CRC Stop 31.50 AWC Stop 3 บาท 56 ครับผม
โอเคนะครับมานี่ก็คือ Single Stock ที่พี่จุ้ย เอามาฝากนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปเรื่องของคำถามเลยนะครับ ตอนนี้ตัว TTB กลับตัวหรือยังครับ
สำหรับ TTB ใน Time Frame Daily กลับตัวหรือยังใช่ไหมฮะ
ครับ
ขอดูนิดหนึ่งว่า วันนี้ที่ดีดขึ้นมาแรงพอหรือไม่ จุดที่เราใช้วัดคือ บาท 70 ครับ ถ้ากลับมายืนเหนือบาท 70 นะ แสดงว่าแรงส่งวันนี้ ค่อนข้างที่จะ มากพอที่จะทำให้ TTB ใน Time Frame Daily มองเป็นชุดกลับตัวได้ครับ
อืม ครับผม ถัดไปนะฮะ MCA สามารถรับได้ไหมครับ
MCA รอก่อนดีกว่าครับ
รอไปก่อนนะครับ SNNP
รอก่อนครับ
SCC ควรถัวไหมครับ
SCC รอยืนเหนือ228ก่อนดีกว่า
อ๋อ ตัวยืนเหนือ228อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
SCB รับที่100บาทได้ไหมครับ
ได้ครับผม
CCET สามารถซื้อได้ไหมครับ
CCET วันนี้ดูแล้วน่าจะปิดบวกนะ
ครับ
ฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ เราสุด3.40 บาทนะก็ ไม่น่าจะลงไปต่ำกว่า3.40 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าซื้อได้
อืม
เพราะว่าใน time frame เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ ขอดู time frame ใหญ่นิดนึง โอ้แต่ time frame weekly อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ week ที่แล้วเนี่ยนะฮะหลุด3.90 บาท
ครับ
เอาไงดีเอ่ย ถ้าซื้อเนี่ย มันอาจจะลุ้นเป็นเพียงแค่ชุดเด้ง เอางี้ฮะ ซื้อเนี่ยอย่าคาดหวังเยอะ มองว่ามันคือชุดเด้ง แล้วก็มีแนวต้านนะฮะแถวๆ4บาท 4 บาท แล้วก็ให้ดูจุด stop ที่3.40 บาท ครับ
โอเคครับถัดไป LH ลงสุดหรือยังครับ
ยังครับ รอก่อนครับ
รอก่อนนะครับไทยคม
ไอคมมีของก็ถือไม่มีของอยากซื้อซื้อครับ
CPO ขอแนวต้านครับ
C
CPO
P O แนวต้าน เอา time frame ไหนดี ถ้าดูใน time frame monthly เนี่ย ก็จะมีแนวต้านแถวแถว15 บาท
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไทยคมหรือ CPO CPO โทษที CPO CPO เนี่ยมีแนวต้านใหญ่แถวๆ60นะฮะ แต่รอบนี้เนี่ยเรา ลุ้นวกกลับไปยืน เหนือ60นะครับ
ถัดไปนะฮะติดเจมาร์ทควรถือ ดีไหม ติดอยู่เท่าไหร่นะ
ก็ถ้าดูจากตอนนี้ก็ ถือครับ
ดูตอนนี้ก็ถือได้นะครับ Rock Tech ครับ
ล็อกเทคมีของถือ stop 81 สตางค์ แต่ว่าความเสี่ยงสูงมากนะครับ ถ้าอยากลดความเสี่ยงก็ แบ่งขายกำไรออกมาบ้างครับ
อ๋อโอเคครับ ถัดไปโฮมโปรครับทุน 9.52 บาท ควรถัวไหมครับ
อืม ได้ครับได้ครับ ตรงนี้ครับ ได้ครับ
BTS
BTS ยังไม่ซื้อนะฮะ รอ ยืนเหนือ 4.40 บาทค่อย follow ก็ได้ครับ
4บาท40เลยนะครับ ถัดไป Advice ครับ
แอดไว้มีของก็ถือครับผม stop 4.14 บาทครับ
ถัดไปนะฮะ AJ เก็บได้ยังครับ
อ่า ขอรออีกหน่อยครับ
เอารอไปหน่อยนะ โฮมโปรเก็งกำไร rebound ได้ไหม
เอ๊ะ เมื่อกี้เราโฮมโปรไปแล้วหรือเปล่า
เอ้ยโทษทีแบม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 
ได้ แบม
แบมนะมองผิดบรรทัด
แบมยังครับ ไม่ดีกว่าครับ
อ๋อยังนะครับ แบมตอนนี้เก็งกำไรไม่ได้นะอ่ะกอล์ฟครับแลกหุ้นแล้วมีเศษหุ้นทำอย่างไร
ถือครับ
นะครับ เอโก้รับได้ยังครับ
อืม ยังครับ
ยังนะครับ ซิงเกอร์
อืม ซิงเกอร์ คือมีของก็ต้องถือนะครับ มาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ต้องลุ้นเป็นชุดกลับตัว ส่วนคนที่ บอกว่าอยากจะซื้อโซนนี้ผมว่าก็เริ่มทยอยเก็บได้นะ
ครับ
ครับ
ถัดไปนะฮะ JMT จะลงอีกไหม
วันนี้มองเป็นแค่ชุดเด้ง ยังไม่ได้มองเป็นชุดกลับตัวครับ
มากุโระถือต่อดีไหมครับ
เดี๋ยวขอดู1ชั่วโมงก่อนนะฮะ ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยดูเล็กๆหน่อยเนี่ยก็ ถือต่อไปก่อนครับผม
อ๋อ สามารถถือต่อได้นะครับ ต่อไปนะฮะ สวัสด์สามารถ short ได้ไหมครับ
โอ้โห อยู่โซนล่างไม่ short แล้วครับ
โอ้ไม่ short แล้วนะ ต่อไป DTCENT
อืม มีของก็ คือถ้าติดอยู่ก็ต้องถือนะครับ ส่วน ใครที่อยาก bet แถวนี้ก็น่าสน เพราะว่า stop มันไม่ได้ไกลมากนะฮะเอาที่ low เขาเลยคือบาท12
อ่า
ครับ
ถัดไปนะครับกันกุลครับ
กันกุลโอ้โห ยังไม่ซื้อดีกว่าครับ
PROEN
ขออีกที P
PRO
อ๋อ
ฮะ
Pro N Pro N นะฮะ
Pro N อ่านว่า Pro N โอเค
ก็มีของถือ
ครับ
ไม่มีของอยากซื้อซื้อครับ
OR ซื้อได้ไหมครับ
ว่ายังครับ
บาบา80
บาบา80ถือครับนะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่มีของโซนนี้ก็เป็นโซนสะสมครับ
บางจาก Power ครับ
ยังไม่ซื้อครับ
ต่อไปนะฮะ อ้อ Advance มีไปแล้วนะครับ โอเค
เอ๊ะเดี๋ยวนะบางจาก Power BCPG ปะ
เอาโทษทีพี่จุ้ย BCP ถูกละ
โอเคยังไม่ซื้อครับ
ยังไม่ซื้อนะครับ โอเค อ่ะ ขออีกตัว <laughs> เอาไหลมาแล้วเอา BYD Com 80 ครับ
BYD Com 80 BYD Com 80ก็มีของก็ถือครับผม
มีของก็ถือนะฮะ ขอตัวสุดท้ายแล้วจริงๆครับ เวลาหมดแล้วนะ โตโยต้า 80
โตโยต้า80โอ้โหยังไม่ซื้อครับ
ยังไม่ซื้อนะครับ โอเคครับ พี่จุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ จบไปแล้วนะครับ กับพี่จุ้ยนะครับ คุณเจ้ารนเวชศักดิ์ศรีนั่นเองนะฮะวันนี้มาตอบคำถามกัน แทบจะครบถ้วนกันทุกคนเลยนะครับ